กราบสวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าวนุครับผม ได้มาค้ามาขายอยู่ทางไกลพอสมควรพี่น้อง อยู่เทิงภูเขาพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผมวิวบรรยากาศ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนุสิพาเบิ่งวิวข้างนอกซะก่อน ผู้ใดเห็นวิวบรรยากาศครับผมนี่แหละ นี่พี่น้อง เพิ่นก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คือกันเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ ไอ้คนไทยเฮาพี่น้อง เลี้ยงพากันเพาะพันธุ์ไก่ตีเด้นี่เนี่ย ลักษณะนี้เพาะพันธุ์ไก่ตีพี่น้อง เดี๋ยวพุ้นมีฮอดสนามเปตอง ชัดๆเลยนั่นสนามเปตองพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวบ่าวนุสิพาไปซูมเบิ่งพันธุ์ไก่ตีพี่น้อง บ่าวนุสิพาไปซูมเบิ่งพันธุ์ไก่ตีซะก่อน โอ้ สายพันธุ์เซียนไก่บ่นี่ คนไทยเฮานี่ไปอยู่ไสก็มักเลี้ยงไก่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้มักไก่ พุ้นน่ะ พากันตีคอกตีหยังบ่เด้เนี่ย เดี๋ยวไก่เถิกไปไสแล้วบางหันเห็นอยู่บางหัน โอ้ อันนี้ พันธุ์ไข่ก็มีพี่น้อง พันธุ์ไข่ก็มี พุ้น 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 บ่าวนุสิซูมเบิ่งไก่ตี เบิ่งไก่ตีตัวนี้ โอ้ งามงามงามพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ล่ะ มันมืด พุ้นน่ะ โอ้ นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งด้วยพุ้น แม่นหางขาวซะบ่หั่น พุ้นน่ะ โอ้ เหลืองหางขาวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพุ้นน่ะ พันธุ์ไก่ตีคนไทยอะ เกาหลีเขาบ่เลี้ยงเด้อแบบนี้ พุ้นน่ะ โถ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  มีสนามปั๊มพร้อม มีสนามเปตองพร้อมพี่น้อง พุ้นสนามเปตองเห็นบ่พุ้น เวลาเลิกงานมาก็พากันเล่นเปตอง เวลานั้นมาก็พากันปั๊มไก่ เอาไก่มาปั๊มกัน โอ้ เพิ่นเอาตัวแม่เข้าไปเลี้ยงนำตัวหั่นเนาะ เพิ่นสิเพาะพันธุ์บ่หั่น ไปได้มาแต่ไสเนาะ เนาะ เพิ่นน่ะ เบิ่งด้วยพุ้น อันนี้ตัวเถิกครับพี่น้อง หุ่นยาวหางขาว เบิ่งตัวแม่น่ะ ตัวแม่นี่อยู่ข้างๆนี่ล่ะ บ่ออกมาเลยพี่น้อง นี่ครับ เลี้ยงไข่พร้อม มีไข่พร้อมนี่พี่น้อง บ่าวนุสิซูมให้เบิ่งเด้อพุ้นเด้อ เห็นบ่หั่น มีแต่ไข่เด้อหั่นเด้อ หั่นเด้อ อยู่ในฮังหั่น ไก่ไข่เด้อหั่น หลายโตซะแม่ พุ้นน่ะ ฮังใดก็มีแต่ไข่พี่น้อง เห็นบ่หั่น อันนี้ก็ไข่นี่พี่น้อง นี่ก็ไข่นี่ โอ้ คนไทยเฮานี่เนาะ ไปอยู่ไสนี่ก็สุดยอดพี่น้อง พุ้นครับผม กำลังขับรถออกมาครับ กำลังขับรถออกมา คนไทยเฮา นี่ละ โอ้ครับผม ต้องทำเป็นหลายอาชีพเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาเกาหลีนี่ ขับโฟล์คลิฟต์แน่ อันนี้ละพี่น้องคนไทยเฮา <laughs> ว่าน่ะ สู้ๆ ว่าซั่นว่า <laughs> นี่แหละครับผม อยู่จังซี่แหละพี่น้องคนไทย อ้อมๆแอมๆไปจังซี่แหละ ไป บ่าวนุสิพาไปจอบเบิ่งพี่น้อง ไปจอบเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานครับผม นี่บ่าวนุขึ้นมาขายกับข้าว เอามาจอดไว้เทิงพี้ละ นี่ก็โรงงานครับผม โรงงานเกาหลีเป็นจังซี่แหละพี่น้อง โรงงานเหล็กปั๊ม เหล็กปั๊มเครื่องแบบ เดี๋ยวบ่าวนุสิพาไปจอบเบิ่งครับพี่น้อง ไปจอบเบิ่งครับ เบิ่งว่าคนไทยเฮาเฮ็ดงานแบบใด อันนี้ก็ห้องพักเด้อพี่น้องเด้อ ห้องพักคนไทยเฮา อันนี้โรงงานนี่จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ครับผม อันนี้เฮาก็มาต่อเติมเอง อันนี้เฮามาต่อเติมเองนี่ เขาก็สิมีตู้คอนเทนเนอร์จังซี่ล่ะมาให้เฮาอยู่จังซี่ล่ะ อยู่ มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็อยู่ทางหน้า ก็ถือว่าโอเค มีจักรยานไฟฟ้าครับ สิไปไสมาไสสบาย นี่ก็เป็นห้องครัวเด้อพี่น้อง เวลานั่งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ห้องครัวคนไทยเฮาอยู่นี่ ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านครับผม วิวบรรยากาศ มี เห็นบ่นี่ เบิ่งเด้อ ส่ำใดส่ำหนึ่งพุ้นเด้นี่ มีอาวุธสงครามพร้อมเด้นี่ <laughs> ของเล่นครับพี่น้อง ของเล่น <laughs> ของเล่นครับผม นี่แหละพี่น้องคนไทยเฮาอยู่ซี้แหละ ไป เดี๋ยวบ่าวนุสิพาไปจอบเบิ่ง อันบ่าวนุ อันเห็นอยู่นี่ นี่บ่แม่นหยังนี่ ทางลงไปเฮ็ดงานพี่น้อง เดี๋ยวเฮาอย่าปากแฮงเด้อ บ่าวนุสิพาไปจอบเด้อพี่น้องเด้อ อย่าปากแฮงเด้อ เสียงหึมห่ำหึมห่ำพุ้น ป๊าด ทางลงว่าแม่นลิบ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  คอยย่างคอยก้าวลงพี่น้อง มันเสียงดัง นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ล่ะพี่น้อง คนไทยเฮาเฮ็ดงานอยู่จังซี่แหละ ง่อมแง่ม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 กันอยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง ปั๊มเหล็กครับผม สิมีแผนกปั๊ม แผนกปั๊ม แผนกเชื่อมครับพี่น้อง แผนก QC เช็คก็มีพร้อม เช็คเบิ่งงานเบิ่งการพร้อม อันนี้บ่าวนุได้รับอนุญาตแล้วครับผม ก็ได้มาถ่าย ก็ได้มาจอบถ่ายครับพี่น้อง มาจอบถ่ายแต่ละคนครับ มาเบิ่งพฤติกรรมครับผม ว่าผู้ใดขี้คร้านบ่ขี้คร้านแน่ คันมีคนขี้คร้านก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อยู่ในนี่แหละ คนเฮ็ดงาน อันนี้บ่าววอมครับผม อันนี้บ่าววอมกำลังเบิ่งแบบ อันนี้บ่าววอมกำลังเบิ่งแบบ บ่าวนิ่งหน่อง บ่าวนิ่งหน่องกำลังสิทำความสะอาดละ พู้นบ่าวแปงครับพี่น้อง นั่นบ่าวแปงครับผม บ่าวแปงกำลังเกลี่ยครับพี่น้อง โอ้ เชื่อมต้น โอ้ บ่าวแปงกำลังเกลี่ยพี่น้อง เกลี่ยชิ้นงานครับผม อันนี้ป๋าออดครับผม ป๋าออดนี่กำลังเดินดูงานครับผม กำลังสำรวจงานครับผม กำลังสำรวจงานว่า เอ๊ะ ชิ้นงานตรงไหนตัวใดเนาะ กำลังสำรวจงานกันอยู่ นี่ย่างเลาะแล้วพี่น้อง เลาะๆ สิเลิกแล้ว เลาะแล้ว <laughs> โบกมือเด้อ กำลังสิเลาะครับผม สาวขาเลาะ มาส่องหา มาส่องหาชิ้นงาน <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งพฤติกรรมโลดแต่ละคน นี่แหละ มอๆ สิเลิกงานเป็นจั่งซี้ล่ะ ย่างเลาะไปเลาะมา เลาะไปเลาะมา อีกผู้หนึ่งนั่งเล่นโทรศัพท์พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนุสิพาไปจอบ อีกผู้หนึ่งนั่งเล่นโทรศัพท์ เสียงดังแหน่จักหน่อย <laughs> อีกผู้หนึ่งพี่น้อง นี่ครับผม อีกผู้หนึ่ง อีกผู้หนึ่งนี่นั่งเล่นโทรศัพท์พี่น้อง รอเครื่องปั๊ม นั่งเล่นโทรศัพท์ รอเครื่องปั๊มพี่น้อง จอบเลยเฮา ไปจอบเบิ่งครับผม นี่ล่ะพี่น้อง ซั่วสิได้เงินเพิ่นแต่ละเดือนแต่ละเดือนบ่แม่นธรรมดา เห็นบ่ เครื่องปั๊มครับผม เห็นบ่ อันตราย เครื่องปั๊มแฮงพี่น้อง ไปเฮาไปซุ่มๆ เบิ่งซะก่อน โอ้ หนูตัวบักใหญ่ นี่ครับผม พากันว่างบ่ได้ครับผม นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด เฮ็ดงานอยู่กับเสียงดังพร้อม เสียงดังพร้อม เฮ็ดงานพร้อม ไป เสียงดังแฮงพี่น้อง ไป เฮาขึ้นไปเบิ่งซะก่อน นี่นะครับผม การปั๊มการหยังก็บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องปั๊มนี่บ่แม่นธรรมดา ซั่วสิได้ชิ้นงานแต่ละชิ้น นี่แหละครับผม พูดอะ สำบายครับพี่น้อง งานนี่จักสำบายบ่สำบาย เบิ่งเอาโลด นั่งเล่นโทรศัพท์จุ้ยอยู่พุ้น <laughs> เครื่องปั๊มครับผม ปั๊มไปเล่นโทรศัพท์ไปครับผม อย่าบอกว่า <laughs> นะครับผม กำลังเฮ็ดงานกันงองงางงองงางอยู่พี่น้อง <laughs> จอบนะครับ ว่างครับ มีหลักฐานทุกอย่างครับผม นี่นะ คนไทยเฮา ว่าน่ะ ทรงขยัน <laughs> ทรงขยันครับพี่น้อง ทรงขยัน เห็นกล้องแล้วขยัน <laughs> เห็นกล้องแล้วขยันพี่น้องเอ้ย เบิ่ง <laughs> เห็นบ่าวนุมาแอบถ่ายแล้วว่ากันขยันเนี่ยนะ บึ้มบั้มบึ้มบั้ม <laughs> นี่ล่ะครับผม เบิ่ง บ่าวนุสิพาเข้าไปใกล้ๆพี่น้อง ชิ้นงานบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้บ่อันนั้นดีๆนี่ กรณีการปั๊มกับเครื่องปั๊มเนี่ย ต้องเบิ่งครับผม ต้องมีโปรแกรมครับพร้อม ต้องมีระบบการทำการทำงาน ชิ้นงานครับผม ก็สิลงมาได้ นี่ล่ะครับผม นี่บ่าวนุสิพาย่างไปเบิ่งอีก ตรงนี้เพิ่นกำลัง <laughs> พุ่นครับผม ไปเฮาไปเบิ่งเรื่อยๆครับผม มื้อนี้ขยันครับพี่น้อง มื้อนี้ขยัน ขยันเป็นพิเศษครับพี่น้อง มื้อนี้ขยัน <laughs> ขยันเป็นพิเศษ <laughs> นี่ อันนี้สาวยังยิ้มครับพี่น้อง อันนี้สาวยังยิ้ม <laughs> กำลังออกแบบกันครับผม เย้ สาวยิ้ม ยูทูบเบอร์เองอะ ยูทูบเบอร์ <laughs> นี่แหละครับ <laughs> นี่แหละครับผม บางชิ้นงาน แต่ละมื้อต้องมาออกแบบการปั๊มครับพี่น้อง <laughs> นี่บ่าวแปงครับพี่น้อง กำลัง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง กำลัง นั่นน่ะ ทำความสะอาดกันยังไงแล้ว ยัง โอ้ นี่งานเชื่อมครับพี่น้อง เบิ่งฝีมือการเชื่อม เบิ่งแล้ว มีแผนกสำบายกว่าหมู่ครับพี่น้อง <laughs> นี่ อันนี้เขาต้องปั่น นี่ครับผม ขัดหน้าครับผม ขัดหน้า ตกแต่งทำความสะอาด <laughs> ตกแต่งทำความสะอาดครับพี่น้อง นี่เบิ่งแล้ว มีผู้เดียวครับพี่น้อง สำบายกว่าหมู่อยู่นี่ เบิ่งแล้ว <laughs> เบิ่งแล้วก็สิมีผู้เดียวพี่น้องเอ้ย สำบายกว่าหมู่ เบิ่งโลด นั่งเฮ็ดงานเนาะ บุญวันบุญวันอยู่ เบิ่งดู เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งดู ตกแต่งดู <laughs> โอ้ มันธรรมดาเนาะ โอ้ การเปลี่ยนหัวคิวครับพี่น้อง หัวคิว <laughs> ไปแล้วครับผม ปรับสายทองเหลืองครับผม CO2 พี่น้อง ปรับหัว ตกแต่งชิ้นงาน นี่ต้องถนัดแหน่จักหน่อย เรื่องฮู้ฮู้นี่เขามักครับพี่น้อง เรื่องมีฮู้นี่เขามัก <laughs> กำลังเบิ่งพี่น้องเบิ่งไปนำกันครับผม เบิ่งฝีมือครับผม คนมักฮู้ครับพี่น้องคนผู้นี้นี่มักฮู้แฮงแฮงนี่อันไหนมีฮู้นี่มัก
ไป
นั่นนะ โอ้ย กันว่ามักฮู้เนี่ยซั่นล่ะมือใหม่สั่นนี่น่ะนี่ อันนั้น แผนกปัดครับพี่น้องปัดอย่างเดียวนั่น เห็นเสื้อผ้าบ่ได้ซีกอย่างเดียวทั้งนั้น <laughs> เดี๋ยวครับผมเบิ่งแผนกเชื่อม นี่แหละครับผมเบิ่งฝีมือบ่แม่นธรรมดา คุณแล้วเป็นไดการแต้มอ่ะคุณน่ะ มันธรรมดาครับพี่น้อง หัวเชื่อม นี่ต้องมีฝีมือในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มีฝีมือนี่ยากเด้ เขาก็สิรับเฉพาะคนมักฮู้ซุมใดที่มักเป็นฮู้แน่เขาก็สิมัก ให้มีตำแหน่งไผตำแหน่งมันเด้อ <laughs> โอ้ฝีมือเป็นไดครับผม นี่แผนกนึงครับผม อันนี้ มาแล้ว แผนกนี้นี่แผนกขัดน้ำยาครับพี่น้อง แต้มขัดน้ำยาครับผมมีน้ำยาขัดงอกขัดเงา คล้ายๆงานเชื่อมสแตนเลสบ้านเฮาครับผม นี่หน้าที่ของบ่าวแปงครับพี่น้อง สูงยาวเข้าดีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักสเปคไอ้หนุ่มผมยาวโอ้ยไอ้หนุ่มสูงขาวยาว
ตัว เอาบ่หัวหน้าตัว ตัวบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกชั่วโมงหนึ่ง มื้อนี้บ่าวนุพามาจอบเบิ่งซะก่อน จอบคนเฮ็ดงานครับพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้เบิ่งหน้าที่ของไอ้บ่าวแปงครับผมหน้าที่ขัดเงาครับพี่น้อง หน้าที่ขัดเงาแต้มรอยเชื่อมแต้มหยังบ่ให้มันมี คันบ้านเฮาก็สิซุ่มประเภทสแตนเลสครับผมขัดเงาบ้านเฮาใส่สบู่นะ
สบู่บ่
อะ
เป็นน้ำยาบ่
บอกกันบ่
เป็นน้ำยาขัดโดยเฉพาะ
อ๋อ ต้องเป็นน้ำยาขัดโดยเฉพาะเนาะ อันนี้ครับผมอยู่กับงานสแตนเลสเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนี่เด้อเชื่อมมาแล้วเฮาก็มาลงน้ำยาลงน้ำยาแล้วก็เฮาก็มา ขัดเงาครับผมกลับไปบ้านนี่ไปรับเฮ็ดห้าวบันไดได้บ่นี่
โอ้สบายมาก
สบายมากเลยแม่นบ่โอ้ไปประเดิมอยู่บ้านให้เด้อจักผลงานกันเด้อค่อยเอง <laughs> ไปโชว์ฝีมือจักหลังก่อนนะ <laughs> เชื่อมครับผมเชื่อมสแตนเลสครับพี่น้อง คันผู้บ่ฝีมือนี่ยากเด้ ใส่น้ำหยอกน้ำยาครับผมล้างมาขัดมา ชิ้นงาน พอเสร็จแล้วเราก็มานี่ครับผมแรปไว้เก็บไว้ครับพี่น้อง แรปไว้เก็บไว้ อะไรของแต่ละชิ้นละชิ้นละชิ้น แรปเก็บแล้วเราก็ส่งลงกล่องส่งลงลังครับพี่น้อง นี่ครับผม สำหรับชิ้นงาน ผู้สูงๆยาวๆนี่สิไปนั่งเฮ็ดงานก็บ่คือเนาะพี่น้องเนาะ ต้องยืนแน่ย่างแน่ไป <laughs> คันนั่งนี่มันโอ้แขนขายาวเด้พี่น้อง <laughs> ขัดเงาปัดเงา นี่แหละครับผมต้องมีฝีมือจักหน่อย ไปทางนั้นละบ่าวนุสิพาออกไปเบิ่งข้างนอกอีกครับพี่น้อง เบิ่ง ฮะ อยู่หมาน้อย อ๋อ ออกแล้วบ่ โอ้ <laughs> อยู่เถอะ <laughs> ไป บ่าวนุสิพาไปเบิ่งหมาน้อยพี่น้อง หมาน้อยออกแล้วว่าซั่นอยู่ในคอกว่าซั่น นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยความเป็นอยู่ก็จั่งซี้ล่ะ ความเป็นอยู่ก็สนุกสนานครับ อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องป้องปายเฮาคนไทยเฮาก็ได้ หมาน้อยออกว่าซั่นว่าไปใกล้มันได้บ่มันสิกัดเอาเนาะ ถึงเขาล่ามไว้เฮาก็บ่เป็นตาย่างไปใกล้เด้อพี่น้องเด้อหมูหมานี่ก็ได้ อันตรายอยู่เด้ นั่นเห็นบ่เขาล่ามไว้ก็ได้ เขาล่ามไว้เฮาก็บ่เป็นตาย่างไปเด้อพี่น้อง อันตรายอยู่เด้ สัญชาตญาณของหมานี่ก็ บ่แม่นธรรมดา เฮาก็ถอยซะก่อน <laughs> เวลานั้นก็ปลูกผักเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ปลูกบ่ทันได้แท้ดอก จักหน่อยพู้นล่ะเพราะว่ามันหนาวอยู่ก็สิประมาณเดือนพฤษภาเนาะ พฤษภามิถุนาครับผมปลูกผักปลูกหญ้าได้ก็ได้ ช่วงนี้ปลูกบ่ทันได้ครับพี่น้อง ช่วงนี้หนาวบรรยากาศยังหนาวอยู่ โอ้เพิ่นมีเสื้อเพาะเห็ดฟางเห็ดเชื้อเห็ดพร้อมติน่ะ ฮะ มีเชื้อเห็ดพร้อมติพี่น้องไปเบิ่งดู เกาหลีนี่บ่แม่นเกาหลีดอกเบิ่งแล้วมีแต่คนไทยนี่ล่ะเฮ็ดน่ะอยู่นี่ น่าจะเป็นเชื้อเห็ดพี่น้อง เชื้อเห็ดครับ โอ้ คนไทยเฮ็ดเนาะ ดีๆ ครับผม ข้างบักอือ ข้างบักแตง บักพริก มีหลากหลาย อ่ะ เบิ่งยาวๆ ไปครับพี่น้อง พู้น วิวบรรยากาศเทิงเขาก็เลย วิวบรรยากาศเทิงเขาครับพี่น้อง เป็นจั่งซี้เด้อ อันบ้านเพิ่น กรณีเฮ็ดมาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ผู้ใดเสียชีวอกชีวิตครับพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดไว้เทิงขอกเทิงเขา เพิ่นต้องซื้อที่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่จั่งซี้เด้ อยู่จั่งซี้แหละ แล้วเพิ่นก็มีทั่วไปครับผม เมืองเกาหลีนี่เพิ่นก็สิมีทั่วไป อยู่จั่งซี้ล่ะ ตามภูเขาแหน่ ตามฮั้วตามสวนแหน่ครับพี่น้อง ผู้ใดบรรพบุรุษผู้ใดล้มหายตายจากกันไปครับผม นี่ก็เป็นวิวบรรยากาศเทิงเขาครับพี่น้อง สูงพอสมควรนะ อยู่เทิงเขา ได้เหลียวลงไปก็ได้ อ่ะ จั่งซั้นล่ะ ก็คอยติดตามบ่าวนุไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ว่าบ่าวนุสิพาไปจอบโรงงานใดแหน่ มื้อนี้ก็พามาจอบโรงงานเชื่อมครับพี่น้อง มื้อนี้มีหนุ่มคนไทยเฮาก็หลากหลายคนพอสมควร มื้อนี้บ่าวนุพามาจอบ มื้อหน้าสิพาไปจอบหม่องใดแหน่ก็คอยติดตามกันไป กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนุนำแหน่ กดติดตามกันนำเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ